สวัสดีค่ะ มา ช่วยกันตัดฟืน เป็น content ข่อยเด้อ อาจสิว่าบัดยาม นั่นคือบ่ ตัดก็ตัดอยู่จั่งซี้แหละเอาเป็น content ขอเพลงสวยขยี้ใจกับเพื่อนจะได้ไหม content ข่อยเด้อนี่เด้อ ตัดฟืน ไปหลายกระสอบแล้วนี่
อ๋อ บ่าวไก่มาสบายดีน้องดาว น้องดาว น้องไก่ น้องไก่ บ่าวก็ได้ พี่บ่าวก็สบายดีไก่ สาวดาวก็ทักทาย สบายดีไก่ นานๆ คืออยากกินไก่ ว่าซั่น บ่าวไก่บอกสาวดาว นานๆ พี่อ้าย บ่าวไก่ อัน สวัสดีครับ อันพี่บ่าว ว่าซั่นเนี่ย พี่บ่าวก็บ่ได้ยินเสียง แม่น แม่น ลืม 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 ขอโทษ ขอโทษ ปิดเสียงว่าซั่น กำลังกินข้าว อ้ายไก่ ว่าซั่น สาวดาวก็หัวเราะกากๆ ไป หัวใจกอดกอดอีก บ่าวไก่ก็ให้สติ๊กเกอร์ตาโล่มาอีก เอฟซีอาจูก็โผล่มาให้หัวใจเขียวสองดวง สะเดา สะเดา
เป็นจั่งใดสติ๊กเกอร์ตาโล่
โอ้ ว่าซั่นเด้ บ่าวไก่บ่มีได้ยินเสียง สาวดาวหัวเราะ
สังเกตเบิ่ง กากๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทักทายสติ๊กเกอร์แต่ละดวง
สาวดาว พี่อ้าย
ได้มาใหม่อีกแล้วสติ๊กเกอร์ตาโล่
แน่ ว่าซั่น สาวดาว บ่หายดอก
สติ๊กเกอร์ดอกผักแว่น ก็ว่ากันไป
ลืม เอฟอาจูกับพี่ดาวนี่ เลิบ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  ว่าซั่นเด้ เอฟซีอาจูก็ทักทายดาวนี่ หิวข้าวแล้ว อยากต้มไก่ สิต้มอ้ายจนเปื่อย เพิ่นบอกว่าซั่นเด้ บ่าวไก่ก็ได้ สาวดาว สวัสดีจ้าจู บ่าวไก่ก็สู้สู้ครับ ครับ ขอบคุณครับ มันใจสู้ๆ เด้อ บ่าวไก่ บ่าวไก่ก็สติ๊กเกอร์งามมาอีก เอาไหมจะส่งต้นไม้ให้ มาถึงน้องโดม เอาไหม เอาส่งมาเลย ส่งมาเลย จัดมาน้องโดม บ่าวไก่ก็ให้ป๊อปคอร์นมาสองถุงอีก บ่าวไก่หัวเราะกากกาก สาวดาวก็บ่ บ่ อ้ายไก่ จังใสสิไปกินเจ้าเนาะ สร้างว่าเนาะ ว่าซั่น สาวดาวก็บอก น้องโดม พ่อไก่ พ่อไก่ จัดไปนมเพื่อสุขภาพ น้องโดมมาถึงก็จัดนมให้พ่อไก่ อาจูก็ เอฟซีไก่สายวังแคน เลิฟเลิฟเลิฟ สาวดาวก็ สวัสดีจ้าน้องโดม ดอกไม้แดงหนึ่งดอก ลูกโดม ลูกพี่โดม ว่าซั่นเด้ เอฟซีอาจูก็ได้ น้องโดม แม่ดาวนี่ พ่อปิยะ พ่อเอฟซีอาจู สวัสดีนะครับ โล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  เทสเสียง เทสเสียง ว่าซั่น สาวดาวให้พัดมางามมาอีกสี่อัน หกอัน เอฟซีอาจู พี่บ่าวคนหล่อ เลิฟเลิฟเลิฟ สาวดาวก็ทั้งหิวทั้งร้อน ว่าซั่นเด้ หมด ให้พัดมาอีกสามอัน วันไหนจะแอบแอดมาครับ จะส่งเฟซแม่วิไลให้ครับ อ้าว อ้าว บอกใครนี่ บอกใคร เอาพี่เอาเลยได้พี่ดุด บ่าวน้ำมาถึงก็ยกมือโบกมือทักทายครับสวัสดีครับบ่าวน้ำ
มารออยู่
บ่าวน้ำ สบายดีสบายดีบ่าวน้ำขอบคุณบ่าวน้ำนะครับที่เข้ามาทักทายส่งกำลังใจให้กัน ขอบคุณหลายๆครับบ่าวน้ำขอบคุณครับ พี่ดุดเตรียมนะครับพี่ดุด
ตามได้ คำขอ จากสะเดา
เห็นหรือยังน้องโดม พี่ดุดเตรียมแล้วเตรียมเดี๋ยวลองแล้วเอาเดี๋ยว ลองช่วงต้นนี่แหละมันจึงสีนั่น บ่าวน้ำก็ทักทายมาครับครับขอบคุณบ่าวน้ำอยากดูหน้าพี่สะเดาน้องโดมก็บอกพี่สะเดาว่าวันไหนแอดมาครับ
ตั้งกล้อง7 นาทีแล้วยังบ่ลองอยู่สิลงนี้จากเด้นี่
รอจังพี่สะเดาน้องโดมก็บอกรอจังพี่สะเดาพี่ ดุดกับดอกไม้งามๆมาสามดวงมารออยู่แต่ลุงกำล่าก็หัวใจงามๆ ให้ดอกพี่สติ๊กเกอร์สวยๆพร้อมดอกไม้สามดอกงามๆเอาด้วยนะ
เอาเลยเอาเลยรออยู่
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ติด ทรงกระใสเขินเขินว่าสวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิด
นี่
แม่นเจ้าสิมีลูกติด กะบ่ได้ผิดกะบุญได้ใด
นี่
สวดทรง องเอวเบยอลังงานสร้างคักอีหลี สนองวาสนา ของอายแน่นาได้ไหมคนดี ที่มีบุญบ่นอชาตินี้ ที่ได้บาสีสู่ขวัญรับนางเอ้ย หลงรักเธอกับแล้วนะแม่ยอดยายี
ใส่ได้ใส่ได้
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
นี่
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดแต่ว่าเอา บุญ
นี่
ยอ
ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะไปฟัง
ได้โปรดรับรัก พี่ได้ไหม
ฝากบ้าน สะเดาชาแนล อ้าว ไสล่ะ หายไปไสล่ะ
ขีบมาลา ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี ยุติการเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมียอ้ายนะแม่ยอด นะแม่ยอดยา
โอเคค่ะ
ไปบ่ได้พี่ดู
ขอบคุณมากมายนะคะ จากสะเดาชาแนล
คุณน่ะ เอฟซีอาจูเพิ่นพ่อ